มึงเนี่ย โอ้ยป้ายุละอ่อนซ้อนค่ะพี่น้องเอ้ยมาเห็นจังสิ ปาดปุ่น สมบูรณ์มากๆเลยจ้ะพี่น้อง
ก็เลยมาเก็บผักหวานผักนี่ล่ะ อ่า
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนค่ะมื้อนี้ป้ายุพาพี่น้อง เอฟ ซี มาเที่ยวสวนน้องสาวจ้าสวนน้องสาวเพิ่นปลูกหลายอย่างค่ะพี่น้องสิพาพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บ อ่าผักหวานจ้า ผักหวานมีทุกอย่างเลยจ้าพี่น้องนี่สวนเกษตรพอเพียงเนาะจ้าต้นผักหวานจ้านี่
ประมาณห้าร้อยต้นละ
ป้าดเพิ่นปลูกตั้งสี่ร้อยห้าร้อยต้นจ้า เพิ่นปลูก
ก็มีผักหวานมีบักเขียบ
เก็บขายกับบ่ทันค่ะพี่น้อง
บักเขียบ
มะเขียบอีกโพ้นเนาะพี่น้องพี่ต้นมะเขียบ
หน้าบักเขียบก็มี
มะเขียบนี่ก็คือหมดรุ่นไปแล้วล่ะจ้าเพิ่นเก็บ จ้าพี่น้อง
นี่มันก็สิมันก็สิอยู่นำ
เออ เพิ่นมักเพิ่นก็ปลูกต้นมะเขียบหลายจ้าพี่น้องแต่ว่ามะเขียบมันก็คือหมด ชุดไปแล้วเนาะจ้าตอนนี้ก็เก็บผักหวาน นี่น้องสาวกำลังเก็บผักหวานนะ
เดี๋ยวนี้ก็คือ เดี๋ยวนี้ก็มีผักหวาน
ผักหวาน ป่าอยู่มากมักจ้าพี่น้องชีวิตแบบพอเพียงเออมีบ้านสวน เฮาปลูกนั่นปลูกนี่เนาะค่ะปลูกทุกอย่างที่กินได้ถึง เอ่อหลายเฮาก็แจกพี่แจกน้องแล้วก็หลายก็ขายได้จังซี่นะจ้าพี่น้องนี่ผักหวานเห็นไหมจ้าพี่น้องนี่
ผักหวาน
ผักผักหวาน
นี่ ต้นนี้
ฮะ ผักหวานนะพี่น้อง เห็นผักหวานแล้ว แกงใส่อันไข่มดแดงนะจ้ะ วันนี้บ่ได้ไปจกไข่มดแดงเนี่ยพี่น้อง <laughs> เออ
แกงใส่อั่น ใส่ใส่ใส่ปลาใส่ไข่มดแดง
ไปก่อนแต่ว่ากันก่อนได้สวนยางน่ะหลายกว่านี้อีก
เออ
อัน
สวนยางจังซี่
เก็บขายซุมื้อบ่หน่อยนี่เก็บ
เก็บขายซุมื้อ
ติ
หางเที่ยคนก็สั่ง
โอ้
สั่ง
เนี่ยเฮ็ดจังซี่ได้บอกเลยเด้อเฮ็ดหอยไปได้
มันมันมันน้อยเราเลยบอกไง
พุ่นน่ะยอดผักหวานเนาะพี่น้อง
เฮ็ดจั่งใดสิถึง
อันนี้เพิ่นที่เก็บเอ่อสั่งตามออเดอร์เนาะจ้ะ
ก็ เอาไปผ่าอยู่บ้านดีกว่า ไปผ่าอยู่เรือน เออไป เอาไปผ่าเด้อบ่ผ่าอย่าโดนผ่ากินนะ หลีออกมันแก่
แล้วมันก็สิขึ้นเรื่อยๆเด้ ขึ้นตลอดปีบ่นี่
ขึ้นหมดปีแล้วเพราะว่าเขาให้น้ำ
โอ้เออ
เขาเขาไอ้นี่แต่ว่าหน้านี้มันก็สิขึ้นเดะ
เออ
มันมันมันก็เก็บขายเกือบ ตลอดปี
อันนี้เขาเจ้าเก็บได้เก็บขายตลอดปีเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้ารดน้ำเนาะจ้าเก็บแล้วก็สิรดน้ำนะ
อืม ให้น้ำให้หยังมันเดี๋ยวนี้มันเป็นฝนลงฝนลงมันให้โป่งดี
ได้เก็บ ตลอด อืมแม่นอยู่หน้าฝน
ไอ้ ไอ้นี่คือคือเพิ่น เพิ่นเฮ็ด ไอ้นั่นน่ะ
โอ้เขาเจ้ามีโครงการเฮ็ดมาแต่โดนแล้วว่างนี่
แม่นกินอนาคตแต่ว่าให้ขาย แต่กี้นี่ เมียก็บ่ทันได้มาอยู่บ้านเลาก็เฮ็ดของเลาเฮ็ดไปบักเขียบเนี่ย
อืม
คิดเบิ่งว่าเลาขายถังสีละร้อย
อืมมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บผักหวาน ซอยกันจ้า วันนี้มาลุยเก็บผักหวาน <laughs> สวนเพื่อนน้องสาวจ้าอืม แถวบ้านป้ายุเขาเจ้าอั่นเฮ็ดเกษตรพอเพียงหลายหลายจ้าพี่น้องบางคนเขาเจ้าก็เลี้ยงอีปูนะจ้าก็มีนะจ้า เลี้ยงขายเลี้ยงส่ง แถวอั่นเดี๋ยวนี้ ตามหมู่บ้านนี่เขาเจ้าอั่น <coughs> มาเฮ็ดเกษตรหลายหลายจ้าพี่น้อง ค่ะเนาะ จังน้องสาวป้ายุนี่เพิ่นก็เฮ็ดโคกหนองนาแต่ว่าน้ำท่วมสองปี เอ่อผลผลิตตายเรียบหมดจ้าพี่น้องตอนนี้ก็รอพุ่นแหละ อันให้เข้าหน้าฝนก่อนเพิ่นจั่งสิลงใหม่เนาะจ้า อืมอันนี้ เป็นสวนเกษตรของหมู่เพิ่นเนาะจ้า อ่า ผักหวาน ยอดผักหวานนี่เขาเจ้าหดน้ำจ้าหดน้ำตลอดแล้วที่นี่ เวลาเก็บจั่งซี้เขาก็สิ แตกยอดใหม่เขาเจ้าได้เก็บอยู่ตลอดปีไหมจ้าพี่น้องน่าเฮ็ดเดะแต่ว่าก็ ลงทุนเอ่อตอนแรกก็ลงทุนหลายอยู่นะจ้าแต่ว่าเราลงทุนครั้งเดียวแล้วเราก็ได้กินตลอดนะจ้าพี่น้อง อุ้ยเนาะน่าภูมิใจ เขาเจ้าเฮ็ดได้จ้า อืมเกษตรแบบนี้ก็มีความสุขเดะเนาะจ้าพี่น้อง <laughs> ค่ะ มื้อนี้มาอั่น กับน้องสาวลุงจอดอยู่บ้านจ้าพี่น้องลุงจอดเพิ่นอั่นเฮ็ดสวนตัดต้นไม้ <coughs> ตัดต้นไม้เฮ็ดมื้อวานนี่บ่แล้วพอดีมื้อนี้เลยเฮ็ดต่อมื้อนี้อั่นมื้อเช้านี้ฝนตกห่ำ เออฝนตกฝนมื้อมื้อ มื้อคืนนี่ฝนตกอากาศอั่นบ่ค่อยร้อนปานใดเพิ่นเลยเฮ็ดสวนจ้า ถ้าบ่จั่งซั้นก็เฮ็ดบ่ได้เนาะมันร้อนร้อนบ้านเรานะจ้าพี่น้อง อือ อื้อพู้นน่ะ ยอดผักหวานจ้าพี่น้องมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเอาผักหวานไปแกงจ้า เก็บผักป่านี่ป้าอยู่บ้านมันพี่น้องเอ้ย อยู่เมืองนอกก็ไปหาพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปหาเก็บผักป่า <laughs> มาอยู่เมืองไทยก็พาหาพี่น้องพาพี่น้องหาจกไข่มดแดง เออจกไข่มดแดงเก็บผักหวานเนาะจ้าเนาะเก็บผักป่า โอ้ยมันม่วนดีเดิจ้ะพี่น้องเอ้ย เป็นอิหยังเนาะ
เมื่อวานไหม
อืม
อันเมื่อวานเจ้าอยู่เรือนอยู่นั่นบ่
อืม
เจ้าบ่ได้กินข้าวนำหมู่ยายดมยายดนบ่
บ่
ตอนแรกมันก็ไปผู้อยู่พี่แหละ โอ้ยหนูมันยังเว้า ถ้าก็ข่อยได้เว้าแล้วหูบ่ได้ยิน
อืม
มันยังเว้าปุ๊บเว้าแสบคือหยังเด้
มีแต่เก็บแต่เก็บบ่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ชมตะเกียพี่น้องเอ้ย
ไอ้หน่วยนี่ผักหวานเนี่ย
เก็บได้หลายเลย
ผักหวานเขาขายโลละสองร้อย
อืมพูดอะค่ะพี่น้อง
ไอ้
ได้หลายล่ะ เก็บแป๊บนึง
เก็บไปข่อยนี่บ่แม่นเทื่อละหน่อย
มีทั้งมะเขือแข้งฮะนี่ มะเขือพวง <laughs> เขือพวงเอาเอามาพี่ก่อนให้ เอฟ ซี ชมก่อน งามบ่เฮ้มะเขือพวงค่ะพี่น้อง เออเก็บบักปีกันนี่ไปใส่แกงอ่อม
มันแพงบ่นอเก็บยอดบักพริกไปออมนี่
ป๊าดบักม่วงพี่น้องเอ้ย พูดอ่ะ เบิ่งบักม่วงเพิ่นเนี่ย
แก้วขมิ้น แก้วขมิ้นส่งได้เป็นแก้วขมิ้นเตี้ยสามฤดู
อืม เออ บักม่วงสามฤดูแม่นปะ
แม่นของข่อยไป
ม่วงสามฤดูจ้าพี่น้อง
ไปปลูกไว้หน้าน่ะน้ำท่วมได้กินแล้ว
พูดอ่ะ เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ป๊าดพวงนี้พี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนเลย พูดอ่ะ
นั่นแหละ เขาสิเป็นจั่งซี้
พูดอ่ะ
ท่านเขา
บักม่วงสามฤดูจ้า อุ้ยอ่อนซ้อนแห้ง
ปีกาย
เห็นบักม่วงแล้วสมแขวเนาะพี่น้องเนาะ
อายุหน้าน้ำท่วมของข่อยขายหมดปี
ยกปาก อืม
เพราะว่าเนื้อมันเหลือง
นี่ บักพริกขาวไปใส่แกงอ่อม แซ่บจ้ะบักพริกอันนี้ งามงามเด้ มันเคยอันปลูกอยู่ห้วยแม่น
แม่น
เออเขาเจ้าเฮ็ด
ถ้าเป็นเด็กน้อยนะ
เออ
ไอ้เพิ่นนั่นล่ะปลูกดี
เออแม่นปลูกดีปลูกอันนี้ หมักพริกหมัก เขือปลูกดีเฮ็ดไร่ดีเฮ็ดสวน
พริกจ้ะพี่น้องเอาไปใส่แกงอ่อมบักพริกอันนี้
นี่สิ ว้าด พูดอะ พูดอะมาหุ้งสุกก็มีจ้ะพี่น้องโอ้ยป่าอยู่ละอ่อนซ้อนค่ะพี่น้องเอ้ยมาเห็นจังสิ หน่วยได้ดีเนาะเดี๋ยวจะเอาจากลูกไปตำจ้ะ เดี๋ยวสิเอาลูกนี่พี่น้อง เอา เอาจากหน่วย นี่ได้แล้ว อืม อืม ถุงผ้าเก็บผักปลาจ้ะพี่น้องที่ซื้อมื้อนั้นล่ะจ้ะเฮ้ยมะพร้าวเป็นพูดอะ มีหอดมะพร้าวจ้ะพี่น้องเอ้ยพูดอะมะม่วงเขาเจ้า ต้นนี่เต็มอยู่ ม่วงเขียวใหญ่จ้ะ ปาดพูดอะ สมบูรณ์มากๆเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ยสมแขวบ่ค่ะพี่น้องเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ <laughs> ต่างแดนเด้อจ้ะเด้อนี่มะม่วง โอ้ยอ่อนซ่อนเนาะจ้ะเนาะ ไปเก็บให้ เอฟ ซี พุ่นละลูกละลูกไปกินเด้อยู่ต่างแดนนะจ้ะเพราะว่าอยู่เมืองนอกมันหายากเนาะจ้ะ เมืองไทยเนี่ยเฮานี่โอ้ยจะแม่นบ่อึดบ่อยากแนวกินพี่น้องเอ้ย รสชาติสิเป็นแบบใด
โอ้ยก็คือหน่วยหนึ่ง
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหน่อยแต่ว่ามันสิรสชาติแซ่บอ่ะที่มันเนื้อเหลืองๆไหม
ที่เขาขายแหม
อืมเด้โอ้
เนื้อมันเหลืองๆอ่ะ
โอ้เด้
โอ้ ไปขายเอา
เดี๋ยวแม่น้อมลองเอาไปกินเบิ้ง
อืมเดี๋ยวสิเอาไปชิม
อร่อย
เด้อร่อย
แก้วขมิ้นนี่
เออ พุ่นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มึงเนี่ย อ้ามะม่วงเพิ่นดกดกพี่น้องเอ้ยอ้อมสระอยู่ อืม พอละ ขอบใจหลายๆ นี่ล่ะอยู่บ้านเฮาขอแต่ให้ขยันเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะอยู่บ้านเฮาขอแต่ให้ขยันเนาะค่ะ บ่อึดอยู่อึดกิน แถมเป็นรายได้เสริมพร้อม ได้พุ่นละถุงพายเลยจ้ะพี่น้องพุ่น ทั้งถุงพายทั้งตะกร้า นะพูดเพิ่นสิพาไปเก็บอีกฝั่งหนึ่งของสวนเนาะจ้ะไปตามไปดูนำกันจ้าว่าเพิ่นปลูกอีหยังเนี่ย เพราะว่าสวนนี้ป้ายุก็เพิ่งจะมาครั้งแรกนะจ้ะ โอ้เดี๋ยวมาเที่ยวสวน จั่งซี้ก็สดชื่นดีจ้ะพี่น้องหาเก็บผักป่าเนาะจ้ะ
อันนี้เอาบ่ได้เลย
ยาม
เอาเก็บเอา
หักเร็วเร็วเด้
ไอ้ต้องให้เจ้าของมาก่อนนะเพราะว่า
นะผักหวานเด็ก
บ่เป็นหยังเพราะว่าคันมันหาเข้าบ่ซีเรียส
นี่เพิ่นสิพาไปอีกสวนหนึ่งจ้ะพี่น้องพุ่นเพิ่นมีสองหม่องพุ่นสวนหนึ่งเพิ่นอยู่พุ่นข้างหน้าพุ่น อันสวนข้างหน้านั้นเพิ่นปลูกเป็นสวนยางจ้ะพี่น้องพุ่น สวนยาง ไปเบิ่งว่า เพิ่นปลูกอีหยังแน่เนาะจ้ะ สวนยาง เพิ่นเฮ็ดเป็นคนแรกในหมู่บ้านเลยจ้ะนี่ เพิ่นทดลองปลูกนะคะได้ผล
เป็นคนแรก
ได้กรีด ได้กรีดดูไปเนี่ยได้กรีด
อ๋อกรีดมาจากปีแล้ว
ฮะ
ห้าหกปีเจ็ดปีแล้ว
หาหกปี
เออนี่ เพิ่นปลูกสวนยางเป็นคนแรกในหมู่บ้านเลยจ้ะนี่
เป็นคนแรกของตำบลเลย
เออของตำบลเลยว่าซั่นว่ากรีดมาแล้ว
อุ้ยเธอ ไปเก็บผักนั่นก่อน
หกปีเจ็ดปีแล้ว
ผักหวานก่อนบ่
นี่จ้ะ
เออมันหนักเลย
นี่เพิ่นปลูกมาสวน โอ้ยดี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 นี่ พุ่นเพิ่นสิพาไปเก็บผักหวานพูนทางพุ่นเพิ่นทางไหนบ่จ้ะพี่น้องตามไปดูนำกันจ้ะ เดี๋ยวจะซิมลูกนี้จ้ะพี่น้อง มา ฝรั่งจ้ะ อืม หวานอร่อยจ้ะพี่น้อง เอาหมากอีหุ่มไปปลูกจ้ะพี่น้อง ฮะ
มีจังสิ
ปล่อยมันยาวแบบนี้ปล่อยให้มันแตกงานงานหน่อยจั่งซี้นี่
อืมผักหวานก็หลายเออปลูกสลับจั่งซี้เนาะผักหวานเนาะ
อืมต้องมีต้นพี่เลี้ยงเพิ่น
อืม อ๋อติ
แม่น
อืม
ที่ปลูกเขียบต้นมะเขียบเป็นต้นพี่เลี้ยงเพราะว่าบักเขียบนี่มันสิเป็นพืชอายุบ่ยาวเด้
อยู่ข้างบน
ของของเอ่อหน่วยอันที่ปีกายที่สร้างพันธุ์ได้บ่ก่อนเหรอฮะ
ฮะ
พญายศักดิ์เราปลูกได้บ่ปีกาย
เอาหยังก่อน
ที่ที่สร้างพันธุ์มานํกันกับเฮาแหม
เมื่อเราซื้อที่เขาเก็บน้ำปลาน้ำหยังมาให้มันเลยได้หลายหลากพัน
เออ
เนี่ยแม่น้อมเบิ่งงานนี่
เออ
บ่ได้บ่ซั่น
แตก
กองเอาไหมอย่าย้านหัก
เด้ ลิบ่ทันแม่นบ่
ฮะ
ลิบ่ทันแน่แม่นบ่นี่มันแก่แหม
คันคันเบิ่งพันธุ์เด้อเพ่นคันสิว่าเป็นพันธุ์พันธุ์ยอดเหลืองนี่มันสิเป็นใบใหญ่ๆใบเป็นๆเป็นๆแต่คันเรียวๆจั่งซี้มันจะพันธุ์พันธุ์ป่า
อืม นี่เห็นบ่
อืมคันเป็นใบใหญ่
อืม
มันสิแตกยอดยอดใหญ่นะ
ยอดใหญ่ยอดดีแม่นบ่
แม่นยอดใหญ่ยอดเหลือง
ไอ้ไอ้นี่มันเป็นของของป่าแม่นบ่นี่
เออเนี่ยจั่งซี้ต้นใบเรียวๆจั่งซี้
อืม อืม
พันธุ์ป่า
นี่นี่นี่สิมันพันธุ์พันธุ์นี่ไอ้ไอ้มันยอดใหญ่นี่
อืม
ยอดใหญ่มันบ่แก่ไว
ที่เขาว่าอิหยังผักหวานยอดเหลืองอะ
อืม
นี่นะ
ก็เลยมาเก็บผักหวานผักนี่ล่ะ อืม อ่ามีหยังกูก็เอาไปขาย อืม ขายเฮ็ดหยังขายใส่นี่เลข <laughs> ข้อยเลยว่า อ่าก็อย่าไปเก็บคักเก็บแหน่หลาย
อย่าเพิ่งใส่สมเอาให้ เอฟ ซี ชม
อันถ้าถ้าเก็บใส่วันที่หนึ่งนำแหน่ อืม วันที่หนึ่งมันก็ใกล้มาอีกแล้วนี่ข้อยว่าจั่งซี้มันสิบ่มีแนวเก็บขายข้อยเลยว่าจั่งซี้นะหัวกันตาสีตาสั้นไปมีเงินค่าเลข
โอ้ยพี่น้อง ยอดงามเลยจ้ะ
สวนหมากฝรั่งเพิ่นค่ะพี่น้องบัดนี้เก็บผักหวาน พอแล้วจ้าพี่น้องบัดนี้สิออกสวนแล้วถ้าไปชมอยู่บ้านเด้อว่าป้ายุได้ผักอีหยังแหน่พี่น้องมื้อนี้ อืม
ปล่อยหน่วยมันไว้นี่มันห่อบ่ได้
อืม ดกแห้ง มะม่วงก็ดกดกเนาะดกทุกต้น กินบ่บาดบ่ <laughs> บ่เก็บไปดองแน่ โอ้ย อยากชิมหอดมะพร้าวให้นี่ครับพี่น้อง น้ำมะพร้าวชื่นใจดีจ้าพี่น้อง เก็บผักหวานเมื่อยๆเลาะสวนเมื่อยมื้อนี้น้องเขาเอ่อเปิดสวนให้ชมฟรีเก็บผักฟรีจ้าอู้เด็ดตั้งหลายอย่างเลยจ้าพี่น้องเอ้ย แถมผ้ามะพร้าวน้ำหอมให้กินอีกจ้า
เปิดต่อบ่สวน
สุดยอด
เปิดต่อบ่สวนพี่
ถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆเนาะจ้าเนาะอยากได้เอ่อผักปลอดสารพิษไปกินเด้อจ้าเด้อสวนเกษตรศักดิ์ บ้านเขียบตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามเด้อจ้า ปลอดสารพิษเลยจ้าพี่น้อง
เพิ่นได้
คลิปนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี มาเลาะ ชมสวนผักหวานน้องเนาะจ้า
เพิ่นได้ เพิ่นได้เกษตรเกษตรทฤษฎีใหม่ อืมของเพิ่น
อืม เออ
เกษตรผสมผสาน
เกษตรทฤษฎีใหม่แล้วก็เกษตรสวนผสมผสานจ้านี่ อืม มาฮอดบ้านแล้วค่ะพี่น้องบัดนี้มาส้มมาได้อีหยังแน่ค่ะพี่น้องได้หลายอย่างมื้อนี้จ้า พาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเที่ยวอันสวนผักหวานจ้ามื้อนี้ ค่ะ ไอ้อันหมากอีหุ่มป้ายุสิเอาไปปลูกเยอรมันลองดูจ้ะ เดี๋ยวเมล็ดไปลองไปเพาะลองดูเนาะจ้ะเนาะเพื่อ เพื่อเขาอันขึ้นนะจ้ะพี่น้อง เพิ่นเปิดสวนอันให้เก็บฟรีมื้อนี้จ้ะพี่น้องอืม อ่าพุ่นน่ะอันนี้จะเป็นหมากฝรั่งจ้ะหมากม่วงสุกกะเก็บให้เบิ่งแหน่พุ่นหมากฝรั่งเพิ่นก็หลายหลายอัน เพิ่นห่อไว้เก็บบ่ทันเพราะว่าปีนี้อากาศร้อนแรงแล้วก็อันหมากฝรั่งลูกก็สิบ่สวยปานใดเนาะจ้ะแต่ว่าเขาเจ้า สวนบีโอจ้ะปลอดสารพิษจะเป็นผักหวานจ้ะพี่น้องผักหวาน ได้ตั้งเยอะเลยผักหวาน นี่อันเมล็ดผัก โหระพาจ้ะ เทิงหมักพริกพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะไปทางเยอะเลย พุ่นน่ะผักหวานแม่นหมดจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ ผักหวานยอดงามๆแม่ อันนี้ โอ้ยเป็นตะแกงแซ่บนะจ๊ะพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเอาผักหวานไปกินซอยกันตรงเนี้ยเพิ่นให้ฟรีไหมจ้ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย เพิ่นยังสิอันเอาให้ป้ายุอีกเด้ป้ายุว่าพอแล้วพอแล้วกินผู้เดียวนะจ๊ะ เพราะว่าอันเพิ่นว่าต้องเก็บออกเนาะจ้ะถ้าเขาเป็นยอดนะบางสั่นเขาก็สิแก่นะจ๊ะนี่ เพิ่นให้เก็บฟรีเลยมื้อนี้จ้ะพี่น้องพุ่นน่ะได้เทิงบักเบิ่งเนี่ย ผักอันฝรั่งก็หลายหลายแต่ว่าป้ายุอัน ป้ายุบ่เก็บเอาเด้เพราะว่าป้ายุกินแล้วเนาะจ้ะชิมแล้วน่ะนะนี่เพิ่นเก็บให้ ก็เทิงเกรงใจเพิ่นนำนะจ้ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเก็บให้เนาะจ้ะป้ายุชิมอยู่ต้นแล้วป้ายุว่าบ่เอาบ่เอาหมากม่วงเพิ่นหมากม่วงเพิ่นก็เอาเก็บให้เพิ่นเพิ่น นะ ก็ได้อันหมากฮุ่งนำหมากพริกก็อยู่ในนี่แหละจ้ะพี่น้องหมากพริกอัน เนื้อขาวนี่ป้ายุสิเอามาอันใส่แกงอ่อมเนาะจ้ะ แกงเลี่ยงนี่แหละผักหวานนี่แกงเลี่ยงก็แซ่บนะจ้ะแกงใส่ปลาทูนะ มื้ออื่นยังสิได้ไปซื้อหาซื้อปลามาแกงนะจ๊ะ นี่แหละค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี ไป เอ่อเลาะสวนผักหวานก็ได้ของมาประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ป้ายุขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อจ้าเด้อที่พาเก็บผักหวานนำป้ายุไปเที่ยวสวนผักหวานอ่าป้ายุขอให้พี่น้อง เอฟ ซี จงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ